เช้านี้ทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ น้ำเสร็จเรียบร้อยละ ก็ใส่ผัก ที่เตรียมไว้ นี่แหละค่ะมื้อแรกมื้อเดียว อยู่ได้ตลอด ผักเรียบร้อยเราก็เส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นเล็กเนี่ย อร่อยอร่อยอะ เรา แวบแวบดูแวบแวบดู คือ อร่อยค่ะ คือเอามาแทนขนมจีนได้ด้วยอ่ะ คือเป็นได้ทั้งเส้นเล็กเป็นได้ทั้งเส้นขนมจีนแล้วเป็นได้ทั้งก๋วยจั๊บยวนก็ยังได้เลย แหม พูดแล้วก็ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อร่อยอ่ะ ค่ะแค่นี้เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าหากว่า จะเพิ่มโปรตีนอีกหน่อยก็เดี๋ยวเอา หมูที่เราหมักไว้มาใส่เพิ่มก็ได้นะคะ แค่นี้เองอ่ะ ไม่ถึง2 นาทีเลยเราก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเลิศรสของเราละ สำหรับวันนี้ชีชวนชิมก็ แค่นี้นะคะใส่จาน